สวัสดีค่ะ นิสาค่ะ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Cat Vacation เย้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปวาดรูประบายสีที่คาเฟ่กัน แล้วก็จะมี fun fact เล็กๆ ให้ทุกคนรู้จักกับนิสามากขึ้นนะคะ ไปดูกันเลย เราจะเป็นแม่สีไปเป็นสีแดง สีน้ำเงินแล้วก็สีเหลือง น่ากินมาก อย่าลืมที่สำคัญนะทุกคนต้องเอาพู่กันไปด้วย ทุกคนหนูจะบอกว่าตอนนี้โทรศัพท์หนูกำลังเมมจะเต็ม คือเมมมันจะเต็มไหม <laughs> แล้วเราก็ได้อุปกรณ์ของเรามาครบแล้วก็คือพู่กันแล้วก็ดินสอ นี่ดินสอ และที่สำคัญที่สุดก็คือสีของเรานั่นเอง ซึ่งรู้สึกว่ามันน่ากินสุดๆไปเลย แต่ว่าเราจะยังไม่บอกทุกคนว่าเราจะวาดรูปอะไร ทุกคนต้องดูให้จบคลิป ทุกคนจะได้เห็นงานที่หนูวาด ฮ่าฮ่า แล้วระหว่างนี้เราจะมาทำความรู้จักกันดีกว่า เป็น fun fact เกี่ยวกับตัวหนูให้ทุกคนได้รู้สึกสนิทกับหนูมากขึ้น เย้ แต่ข้อแรกบางคนอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่าอาจจะหลงเข้ามาดู หนูชื่อว่านิสา นิสาที่แปลว่าพระจันทร์หรือว่ากลางคืนก็ได้ เป็นแฟกต์ข้อที่สองก็คือว่าชอบใช้ชีวิตตอนกลางคืนเหมือนชื่อเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตอยู่ในห้องหนึ่งวันจะรู้สึกว่าตอนกลางคืนน่าอยู่กว่าตอนกลางวัน มันแบบว่ามันไม่วุ่นวาย มันดูเงียบสงบดี หนูเป็นคนที่ขี้เบื่อมาก ถ้าเกิดว่าดูหนังอะไรนานๆที่แบบเล่าเรื่องนานๆจะชอบกดข้าม หรืออาจจะเป็นเพราะชอบดู TikTok ก็ไม่รู้ เลยทำให้สมาธิสั้น ทุกคนดู TikTok เยอะๆทำให้สมาธิสั้นนะรู้ยัง แต่ก็ดูอยู่ดี ก็เลยจะชอบดูหนังเกี่ยวกับเอ่ ฆาตกรรมหรือว่าจะเป็นปริศนาอย่างโคนันอะไรที่มันต้องแบบใช้สมาธิใช้สติคิดแบบแก้ปมอะไรต่างๆเลือดข้นคนจางอะไรอย่างเงี้ยจะชอบเป็นพิเศษและข้อที่สี่แต่ว่าสิ่งที่สามารถโฟกัสได้เป็นเวลานานๆก็คือชอบวาดรูปรู้สึกว่าสามารถใช้เวลากับการวาดรูปได้ทั้งวันเลยแต่ข้อที่ห้าก็คือว่าเป็นคนชอบกินผักมาก ถ้าเกิดว่ามื้อไหนมีผักด้วยก็จะรู้สึกว่ามื้อนั้นจะอร่อยเป็นพิเศษนั่นก็จะเกี่ยวกับข้อต่อไปก็คือผักที่ชอบที่สุดชอบกินมะเขือเทศสามารถกินได้เป็นกิโลกินแทนข้าวรู้สึกว่ามัน คือสิ่งที่วิเศษสุดๆรักมะเขือเทศมากๆถ้าไม่เกี่ยวกับแฟกต์ข้อต่อไปก็คือชอบกินมะเขือเทศใช่ไหมก็เลยอยากมีฟาร์มมะเขือเทศของตัวเอง เป็นแบบความฝันในอนาคตถ้าเกิดว่าตอนแก่แล้วไม่มีอะไรทำเลยก็เลยอยากเป็นคุณยายดูแลสวนมะเขือเทศแล้วก็เหมือนแบบมีคาเฟ่เล็กๆในสวนมะเขือเทศอะไรอย่างนี้ ทุกคนเราระบายสีจนฟ้ากำลังจะมืดแล้วและนี่ก็คือผลงานของเรา เป็นน้องแมวดำนั่งอยู่ในสวนดอกไม้ และเดี๋ยวเราจะไป หาข้าวกินกันต่อแต่เราไปนั่งคุยกันที่ร้านอาหารดีกว่าไปเจอกันครับ ฮัลโหล เรามากินข้าวกันแต่ว่าไม่ต้องสงสัยว่าทำไมชุดไม่เหมือนกับคลิปก่อนหน้าเพราะว่าถ่ายคนละวัน เสียใจมากเพราะว่าเมื่อวานถ่ายไปแล้วคลิปมันอุบิเหตุนิดนึงก็เลยต้องมาถ่ายใหม่แต่ว่าก็เหมือนทุกคนได้อยู่กับหนูสองวันเลยนะ ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เรากินอะไรบ้าง แต่ข้อต่อไปก็คือถ้าเกิดเลือกกินได้หนึ่งเมนูจะเลือกกินก๋วยเตี๋ยวตลอดชีวิตเพราะว่ารู้สึกว่าสามารถเปลี่ยนได้หลายอารมณ์ตามเส้นที่กินแต่วันนี้กินพิซซ่านะไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว แหล่งช้อปปิ้งที่ชอบจะชอบไปตลาดมือสองมากๆ เช่นปัฐวิกรณ์หรือว่าจะเป็นพันทิปจะแบบว่ารู้สึกภูมิใจมากถ้าเกิดว่าคุยแล้วเจอเสื้อผ้าที่ถูกใจมันแบบหนึ่งเดียวในโลกอะ เครื่องดื่มที่ชอบจะไม่ชอบกินน้ำที่กินแล้วอิ่มอะ เช่นแบบว่าชานมหรือว่าโอริโอปั่นที่มีส่วนผสมของนมที่กินแล้วรู้สึกอิ่ม เพราะว่าถ้าเกิดว่ากินแล้วมันอิ่มแล้วมันต้องออกไปใช้ชีวิตจะรู้สึกว่าขี้เกียจ เพราะว่าอยากนอน ก็เลยจะชอบกินเป็นชาผลไม้ ถ้าเกิดชาที่ชอบที่สุดก็จะเป็นชามะลิกับชาพีชสองอย่างนี้คือสั่งประจำเวลาจะไปร้านคาเฟ่ร้านไหน แต่ความจริงก็ชอบนะ เวลากินตอนที่นอนไม่หลับเพราะว่าอิ่ม แล้วก็จะหลับเอง ทำไมต้องตบมือทุกครั้งเวลาจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง
จ๊ะเอ๋ <laughs> มีคนลืมถ่ายจบ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักกับนิสามากขึ้นนะ เป็นแฟกต์เล็กน้อยที่เราจะได้สนิทกันมากขึ้น ฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจดวงน้อยๆด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมไปติดตามนิสาได้ทุกช่องทางเลยนะ เดี๋ยวพี่ต่อต่อจะแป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 ะไว้ให้ <laughs> แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Catsolute ด้วยสำคัญมากๆ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย